สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ของน้องบิวจิตรฉรีญาบุญธรรม ประถมบันเทิงศิลป์ครับ ในชั่วโมงนี้ครับพี่น้องบ่มีไผบ่ฮู้จักน้องบิวนะครับ ห้อยกอดผู้ยอดรวยนะครับ มาแห้งซะเหลือเกินพี่น้องครับ ในยุคนี้ครับพี่น้องครับบ่มีไผบ่ฮู้จักนะครับมื้อนี้เต๋าบ้านนาครับบ่ได้มาเว้าเรื่องประวัติ หรือว่าอีหยังของน้องบิวครับพี่น้องเฮามาเว้าเรื่องผลงานของน้องบิวกับพี่จินตหรา พูนลาภครับ ที่ featuring กันไปสดสดร้อนๆนั่นก็คือ คอยอ้ายไหลเรือไฟครับความรู้สึกของน้องบิวครับน้องบิวบอกว่านะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับที่ได้มีโอกาส featuring กับราชินีหมอรำจินตหรา พูนลาภครับพี่น้องน้องบอกว่านะครับแน่ครั้งหนึ่งในชีวิตเคยเบิ่งตั้งแต่ น้อยๆครับ มาตอนนี้ได้มีโอกาสได้ featuring เป็นเกียรติอย่างสูงสุดครับนะครับ อ่าน้องบิวครับเป็นคนน่ารักมากๆเลยครับพี่น้องอืมนะครับตามที่เตาบันหน้านะครับไปสัมผัสนะครับได้พบเห็นเพื่อนได้พูดคุยนะครับเป็นกันเองมากๆนะครับน้องน่ารักมากๆนะครับนะฮะน้องมีผลงานเพลงครับคอยอ้ายไหลเรือไฟนะครับ featuring กับพี่จินตหรา พูนลาภตอนนี้นะครับกำลังมาแรงจังไดก็ฝากติดตามผลงานของน้องน้ำกะแล้วกันนะครับว่าน้องสิมีผลงานมาให้ เอฟ ซี ได้มวนได้ซืนกันอีกยามใดนะครับและกะน้องนะครับสิได้ร่วมงานกับพี่จินตหรา พูนลาภอีกตอนใด นะครับแต่ว่าเกิดขึ้นแน่นอนพี่น้องครับบ่ต้องห่วงเร็วๆนี้แหละครับพี่น้องอดใจรอกันนะครับจังใดก็ได้พี่น้องครับฝากติดตามน้ำกันแล้วกันนะครับคอยอ้ายไหลเรือไฟนะครับจินตหรา พูนลาภครับ featuring กับบิวจิตรฉรีญาเด้อพี่น้องเด้อติดตามได้ทุกช่องทางเด้อครับพี่น้องทาง YouTube นะครับ Jintara Channel ครับ Jintara Poonlarp Vlog ด้วยนะครับเอาละพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาสิพ้อกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวเต๋าบ้านนาเสียเอาเรื่องได้มาฝากพี่ตอนน้องนะครับคอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อนะครับสำหรับคลิปนี้เฮาลากันซ้ำนี้ครับพี่น้องครับขอบคุณครับ